สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำ quest ของปราสาทบิชอนอีก quest หนึ่งก็จะเป็น quest สุดท้ายที่เป็น quest ต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกค่าพิชิต ขั้น 5 นั่นเองเนาะก็จะเป็น quest อันนี้เลยเนาะอาวุธสังหารเทพนะครับ ซึ่ง quest อาวุธสังหารเทพเนี่ย ตอนแรกจะล็อกอยู่นะ ให้เราไปทำ quest ที่เมืองบิชอนก่อนนะครับ ให้ทำ quest คำขอแกมคำสั่งนะครับ ก็จะอยู่ตรง อันนี้คือผมทำไปเสร็จแล้ว ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เมืองบิชอนคำขอแกมคำสั่ง เมื่อเราทำ quest นี้เสร็จนะครับ ก็จะเปิด quest ของปราสาทบิชอนก็จะเป็นอาวุธสังหารเทพนั่นเองนะครับ เมื่อเราเปิด quest ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ให้มารับ quest ที่ NPC ตรงนี้เลยที่ปราสาทบิชอนนะครับ จะอยู่ตรงจุงวู อยู่ตรงด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็มารับ quest ให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเขาจะให้เราไปเก็บดาบปีศาจจำนวน 240 ชิ้นนะครับ ซึ่งดาบปีศาจ 240 ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ เขาวงกตบิชอนนะครับ ซึ่ง monster ตัวนี้เนี่ย เราไม่สามารถ auto ไปได้เนาะก็ให้ไปที่เขาวงกตบิชอนนะครับ อยู่ตรงด้านขวาตรงนี้เลย ไป monster ที่ชั้น 3 นะครับ เลือกที่ monster ตรงนี้เลยนะ ตรงวงกลมสีทองก็จะอยู่ตรง ตัวนี้เลยนะวัวในฟาริสภานะครับ ก็ให้เรา warp ลงไปเลย หลังจากนั้นเพียงแค่เราเคลียร์ monster บริเวณนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเสร็จ quest ได้ไม่ยากเลยเนาะ มีเพื่อนๆหลายคนที่เขามายิง monster ตรงนี้ก็จะทำให้เราเก็บ item ไวหน่อย เพราะว่าปิดมอนไวก็ได้ของไวนะตอนนี้ก็ได้มา1เล่ม2เล่มก็เก็บให้ครบ240 เล่มนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยละสำหรับ quest นี้นะครับ ไม่ยากสักเท่าไหร่เลยเนาะ ในคลิปต่อไปจะเป็น quest อะไรอีกก็ไว้ติดตามชมกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคน